ทำวัดหมดแล้วเข้าพรรษาอย่างเงี้ยทำวัดหมดแล้ว
มีท้าวเวสสุวรรณด้วย
ผมเข้าวัดต้องกลับ
อ่าจอดด่วนจอดด่วนจอดด่วน
กล้าถาม
จอดด่วน
ข้างหลังข้างหลังใจเย็นนะครับข้างหน้าลงก่อนนะครับ
ครับครับครับ
อ่าลุงพลจอดด่วนนะครับผมเกิดอะไรขึ้น จอดด่วนยังไม่ถึงทุ่งนานะครับ
โบสถ์โบสถ์เพิ่งปิดแล้วแหละ
ครับ
โบสถ์ปิดแล้ว
อืมปิดแล้ว หลวงพ่อพูนสุขหลวงพ่อพูนสุข
รีบขีดเสาเลยนะครับตัวดี
ข้าวแล้วตัวดีเลย
ปูนหรือไม้
ไม้ปูนปูน
สองพันบาทบริจาค บิวบิวปูนบิว
โอเคโอเคโอเค
มันเห็นพญานาคเห็นพญานาค สายยานพญานาคเห็นต้องจอด เพราะว่ามันสะดุดตาลุง สะดุดตาลุง เราเดินไปดูนะครับลุงชอบที่อยู่ด้านหน้าประตูนะครับผม
สวยมากเลย นี่ทำได้ไหมที่เนี่ย
ฮะ
ทำได้ไหม
โอ้โห
เอา ก็เห็นสไลด์อยู่เห็นอยู่ว่าเห็นอะไร เอากระสอบนี่มันมีดีดีแล้วลองลอง
อ๋อนี่ปูนบ่
ช่วยดู จำได้อยู่
ไม้เหรอ
ปูน
ไม้ก็ไม้เลย
ซ้ำเนี่ย
ผมจะถ่าย
ซ้ำเนี่ยเอาคือรถ
ลุงลุงจะถ่ายคลิป
มนโอมมนโอมมนโอม อ่าเดี๋ยวไปดูกับลุงไปดูกับ องค์สีขาวนะครับด้านหน้า ขาวมุก ขาวมุก อยู่บ้านหนองหิ่งบ้านหนองหิ่งตอนนี้
สร้างสร้างประตูวัดตามศาสตร์
แยกหนองหิ่งนะครับ
มีเทวดาปกปักรักษา
แล้วซ้ายไปคำตะกร้าแล้วขวาไปพรเจริญนะครับ
มีพญานาค มีเทวดา
อ๋อที่เดียวกับมาพอนี่บ่
ปั้น
ปั้นใช่ไหมครับ
ปั้นแต่ที่เก็บนี่เก็บเก็บไปนั่น
สำเร็จเนาะ
เก็บสำเร็จ
โอ้โห สวยมาก
ผมมีชื่อด้วย พญาโพธิชัยนาคราช
แสนห้าเลย
แสนห้านะครับ องค์นี้ มีราคาบอก
สองสององค์
แสนห้า
แสดงว่าเจ็ด
อ๋อสององค์
ก็ไม่งง ก็ในป้ายเขาบอกอยู่นะ
ต้องมีราคาบอกอยู่
มียอดมียอด ยอดสร้าง ยอดสร้าง ยอดสร้าง
โอ้มียอดสร้างอยู่นะ ว่าไง ปูนสุ
สวยเนาะ
วราราม
ค่ายมวยไทยศิษย์ป๋าวีพร้อมคณะ
ตำบลกกแดง
รวมสร้างหลายหลายคนหลายคน
อย่าออกไปด้านนอก
สวยมาก
ลุงถ่ายคลิปนะครับลุง
วรารามชื่อวัด
พูนสุขโอ้ชื่อเพราะมากเลย
แค่องค์พญานาคนะครับด้านหน้า ทางเข้าวัดงดงามมากเลย แดงหน้ากกแดง
อะไรวะ
สวยมากนะครับดูดวงตาดู
มัน มันไว้ใจไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวก็ใจซอกก่อนเดี๋ยวก็มาแย่ตูดเฮ้ยยังไง
ยิ่งยิ่งจะมาอยู่นาด้วยนะ
เออยิ่งจะมาแล้ว
พฤติกรรมแปลกๆนะเรา
ลุงอนุมัติแล้วนะ ลุงไม่ต้องอนุมัติแล้วนะผมไม่ไว้ใจเลย
โอ้ไม่ถูกกับฝนนะ
นี่นะครับ ลุงก็ถ่ายภาพไว้นะครับ ไว้เป็นตัวอย่างนะครับ
อันนั้นก็หมู่สามนี่หมู่สามนี่เหรอ
ตำบลท่ากกแดง โอ้หมู่สามนะครับผม ด้านในจะมี โบสถ์ก็จะมีองค์ปู่พญานาคนะครับ แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณนะครับ อยู่ด้านหน้า
ตั้งแต่เกิดมานะนอกจากฝนแล้วผมไม่เคยหลบอะไรเลย ใช่ไหมพี่ชิด ตั้งแต่เกิดมานอกจากฝนแล้วไม่เคยหลบอะไรเลย
อ๋อ แล้ว <laughs> แล้วหลุมอ่ะ
ฮะ
หลุมอ่ะ
ไอ้ไม่หลบว่าเมื่อกี้ก็ป้มไปเลยนะ
โอ้โหกระโดดเลยใช่ไหมหลุมหลุมก็ไม่หลบนะ
ไม่หลบ
เก็บทุกหลุม
แม็กไม่แม็กเบี้ยวแล้วนะ
เก็บทุกหลุม
นอกจากช่างตัดผมแล้วก็ไม่เคยก้มหัวให้ใครนะไม่
โอ้ย
คำคมก็มา
จำเขามากนะ
จำเขามาใช่ไหม
ลุงพลก็พาแวะ ดูพญานาคนะครับ
แล้วมันกำแพงแก้วล้อมรอบนะครับเป็นเขตพระราชสีมาแบบนี้แหละ
แบบเนี้ยที่พี่ว่าเมื่อกี้
<laughs> สายควันสายควัน
ที่บอกว่าก็หมดเยอะอ่ะหมดเป็นล้านอ่ะ
นี่ครับด้านหน้าเราจะมีท้าวเวสสุวรรณนะครับ ระวังลื่นนะป้า
เข้าหน้า เข้าไปร้านกัน
ลุงก็เข้าห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวเดินทางต่อนะครับ ระวังลื่นนะครับ ระวังลื่นนะ ฝนก็ตกทั้งวันทั้งคืนนะครับเนี่ยไม่แผ่วเลยนะครับ สภาพอากาศ สวยมากนะครับ วัด นี่โบสถ์ก็สวย อืมบรรยากาศภายในวัดนะครับ พอประมาณนี้นะครับ อัปเดตล่าสุด จอดด่วนนะครับ จอดด่วนก่อนที่จะถึงทุ่งนานะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ ลุงมาแล้วลุงมาแล้ว